นำกำลังหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนในเขตพื้นที่จังหวัดลำปาง
และเสียชีวิตจากอุบัติเหตุดังนี้เกิดอุบัติเหตุจำนวน หกสิบ ครั้งมีผู้เสียชีวิตได้แก่รถจักรยานยนต์จากการเกิดอุบัติเหตุทำให้ต้องได้รับการดูแลรักษาเป็นพิเศษเป็นเวลานานและยังต้องเสีย ค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลเป็นจำนวนมากถนนสูงกว่าปกติ ศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนนจังหวัดการรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยขึ้นในจังหวัดลำปางและพิธีเปิดศูนย์โดยมีวัตถุประสงค์หนึ่งเพื่อให้การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์
ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นประธานในพิธีเปิด ศูนย์ปฏิบัติการ
ขอเสียงปรบมือให้กับสัญญาณการเปิด
นะครับท่านก็จะร่วมพิธีในการถือธงเปิดในครั้งนี้ด้วยสำหรับท่านที่เก้าก็คือหัวหน้าสำนักงานป้องกันเลขขับใจนะครับส่วนท่านที่สิบก็คือหัวหน้าสำนักงานทางหลวง
นะคะให้อุ่นใจมากขึ้นกับการเที่ยวเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นมากขึ้นอุ่นใจนะคะพี่ๆรวมไปถึงทุกภาคส่วนจริงๆนะคะไม่ใช่แต่ตำรวจเท่านั้นนะคะวันนี้เราบูรณาการสิบห้าส่วนราชการด้วยกันนะคะทั้งเอกชนแล้วก็
ด้วย คือ ที่จอด การ แล้วก็ การเองนะครับวันนี้ นะครับโดยเฉพาะการ รณรงค์ สวมหมวกนิรภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับขณะนี้ทางไม่ว่าจะเป็นทางจังหวัดหรือว่าทางตำรวจหรือว่า นี่คือตัวอย่างที่ดีๆนะครับ
เจอนะครับเจอนะครับ ได้ ได้สั่งการไปถึงท่านรองผู้การและหัวหน้าสถานีตำรวจและก็เจ้าที่ตำรวจทุกนายนะครับได้ให้ดูแลความสงบเรียบร้อยของประชาชนที่มาท่องเที่ยวในจังหวัดลำปางและหรือที่ผ่านจากจังหวัดลำปางไปให้อยู่ใน ไม่มีให้มีอุบัติเหตุที่ลดน้อยลงให้มากที่สุดและก็ให้การตายเป็นศูนย์ นะฮะส่วนเรื่องทรัพย์สินของชาวบ้านที่ฝากบ้านไว้กับประชาชน ให้ตำรวจเข้าไปหมั่นดูแลตรวจสอบ และ คุ้มครองชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนครับ
ฝากเตือนผู้ที่ใช้รถใช้ถนนแล้วก็นักท่องเที่ยวยังไงบ้างครับ
ก็ขอให้อย่าเมาอย่าขับอย่าขับรถเร็วนะ ทุก ทางตรงก็อย่าประมาทนะครับเพราะว่าเราก็มีกล้องจับความเร็วอยู่ นะครับ ขอให้ขับรถโดยระมัดระวังเมาอย่าขับและก็ใส่หมวกกันน็อก นะฮะ